สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นเรื่องราวจากต่างประเทศครับสื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นได้มีการสนทนาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนนะครับซึ่ง ได้ชู ความร่วมมือระหว่างรัสเซียและก็จีนที่จะ ตอบโต้การแทรกแซงจากชาติตะวันตกแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของกันและกันนะครับ การสนทนาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ระหว่างผู้นำของสองประเทศเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เห็นถึงความ เป็นมิตรซึ่งกันและกันแล้วก็พร้อมที่จะจับมือตอบโต้กับโลกตะวันตก ที่ เรียกว่า ตอนนี้กำลังเป็นภัยคุกคามจีนและก็รัสเซีย การพูดคุยครั้งนี้เกิดขึ้น แปด วันหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเพิ่งจะสนทนาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐซึ่งตั้งใจไม่เชิญจีนแล้วก็รัสเซียเข้าร่วมการประชุมสุดยอด ประชาธิปไตยแบบทางไกลที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพก่อนหน้านี้ด้วย นอกจากนี้ยังเกิดหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่ม จี เจ็ด ประชุมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เมืองลิเวอร์พูลของสหราชอาณาจักร โดย ก่อนหน้านี้ โจไบเดนนั้นได้เตือนรัสเซียเกี่ยวกับกรณีจะใช้กำลังทหารเข้าบุกยูเครนแล้วก็วิจารณ์การละเมิด สิทธิ ใน ฮ่องกงและก็ในซินเจียงของจีนด้วย ยูริอุชาคอฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของรัสเซียเปิดเผยภายหลังการสนทนาระหว่างทางด้าน ผู้นำรัสเซียและผู้นำจีนว่าเป็นการคุยกันอย่างสร้างสรรค์มากกว่า เก้าสิบ นาทีโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้สรุปเนื้อหาการสนทนาระหว่างตัวเขากับทางด้านโจไบเดนให้กับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้รับทราบด้วย โดยผู้นำรัสเซียได้กล่าวกับผู้นำจีนแบบ บอกว่าต่อไปนี้ จีนกับรัสเซียนั้นจะเกิดความร่วมมือแบบอย่างใหม่ถูกสร้างขึ้นโดยตั้งอยู่บนหลักการเช่นการไม่แซงกิจการภายในและการเคารพผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยทางด้านปูตินได้ยืนยันกับสีจิ้นผิงด้วยว่าจะเดินทางไปร่วมงานโอลิมปิกฤดูหนาวที่กรุงปักกิ่งของจีนเป็นเจ้าภาพในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำเชิญของผู้นำจีนซึ่งทั้งคู่จะได้พบปะกันตัวต่อตัว รัฐบาลสหรัฐอังกฤษแคนาดาและออสเตรเลียก่อนหน้านี้ประกาศคว่ำบาตรทางการทูตโดยจะไม่ส่งเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นตัวแทนไปร่วมกีฬาโอลิมปิกด้วยเหตุผลว่าจีนปฏิบัติอย่างโหดร้ายต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ในเขตมณฑลซินเจียงนั่นเอง ตามรายงานข่าวนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็ได้ยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซีย แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทั้งสองประเทศนั้นกำลังถูกบททดสอบแล้วก็ถูกท้าทายในทุกรูปแบบ ดังนั้นเวลานี้ทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยครับจะต้องร่วมมือกันในการที่จะดำเนินการตอบโต้อย่างชาติตะวันตก ซึ่งพยายามที่จะแทรกแซงความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซีย จีนและรัสเซียควรที่จะเพิ่มความร่วมมือเพื่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของทั้งสองฝ่ายให้มากยิ่งขึ้น ทางด้านอุชาคอฟยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แสดงการสนับสนุนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่เรียกร้องการรับประกันด้านความมั่นคงจากโลกตะวันตกและผู้นำทั้งสองยังยังมีมุมมองด้านลบต่อการสร้างพันธมิตรทางทหารใหม่เช่นความเป็นหุ้นส่วนออคูสระหว่างออสเตรเลียอังกฤษและสหรัฐหรือจตุภาคีแห่งอินโดแปซิฟิกระหว่างออสเตรเลียอินเดียญี่ปุ่นและสหรัฐหรือที่เรียกกันว่ากลุ่มควอสนั่นเองครับ